ใช่ยังอ่ะติดนะ
ตัวจริงตัวน้อยเดียว
ตัวน้อยเดียวเจอ ครั้งที่สองแล้ว
เดี๋ยว ขอเซ็นชื่อ
<laughs>
สวยมันทำลายเขาหมดทุกอย่าง เนี่ย จำนาญหมอลำคนศรีสะเกษเขาเนี่ย
บุกค่ายแล้ว
ถ่ายรูปได้เปล่า ถ่ายรูปกับพี่เขาเปล่า
สวัสดีแม่บี เอฟ ซี นะครับ ซีจากศรีสะเกษ เสียนนท์ไปไหนเสียนนท์ ทำงานอยู่นครสวรรค์ มาไกลเนาะสามร้อยกิโล จากระยองเหรอ <laughs> ผมห้าสิบกว่ากิโล จากนครสวรรค์ จากช่องแคบ่
เป็นนางให้หลอด
ไม่ใช่หรอก ไฟ
มันแดงแดง
ไฟมันแดงซื้อ
ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ร้อน แต่ทุกวันนี้มันมันไม่ใช่หลอด ยู วี ก็ดีหน่อย
เวทีแคบไปอันนี้แคบไปปะเนี่ย
ตอนนี้ ขนาดน้องอุ๋งอิ๋งยังไม่ได้อ้าปากใส่ไมค์เลยนะครับ บอกกันว่าวันนี้ เป็น เอฟ ซี เรารู้อยู่แล้วครับบรรยากาศแบบนี้ก็คือ สุดยอดดี ของแท้ของแท้
ผมว่าจะสิมาบ่ถึงเลยเนี่ย มาจากช่องแค่เนาะช่องแค่เขาจะไปเล่นวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย ผมเลยมาก่อน กะว่าสิมาพี่แล้วก็ว่าสิไปหกสำโรงต่อเนี่ย ทองทองกระทาองค์อิงตลอดทางเลย เปิด จี พี เอส มานะ
ให้มันเลี้ยวไงเลี้ยวแป๊บเดียวมันก็หอดเนาะ มันไม่ได้แต่แต่เมื่อคืนนี่หว่า
มานี่มันอันนี้อยู่แต่แต่ไอทางมาจากคุณเลยมาจากไอ ไอนครสวรรค์มาจากช่องแค่นะมันก็คดเคี้ยวเหลียวงออยู่
แต่ว่าเมื่อคืนนี่โอ้ย ป่ายางทั้งนั้น เงียบกริบเลย
ป่ายางแล้วในในเดี๋ยวแถวชลบุรีแถวระยองเนาะ อันนี้ป่าอ้อยดิ
ครับป่าอ้อยกับป่าข้าว
เออ
ไม่มีก็อยู่ไกลเลย
เห็นคู่มือแล้ว ตามเบอร์คู่มือเลยเมบี้พอต้นทีมงานขอตะดำ เป็นมาบ่
มาครับนั่ง เมื่อกันผมสีรับร้องกันเนี่ย
อ๋อ
ครับพี่พี่
นี่นี่นี่ครับ
พี่พี่
ผมโทรไปไลน์ไปนั่นไป ว่า
ให้ผมเซ็นเหรอ
อ๋อล่าล่าล่าเสือคนดังเนี่ยคนดังไง
ตามทุกคลิปครับ อาณาจักรขอบตาดำครับ ติดตามทุกคลิป
นี่
มีแววมีแวว เดี๋ยวไปมีเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนู
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดมาแล้ว
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า ลาขอเล่าเรื่องเล่าวของหลาจังหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หลาเป็นเด็กน้อยหลาก็หาเลี้ยงวัว รดสวนซอยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซานเฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อยหลังเลิกเรียนหลาก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่ฮู้ว่าอนาคตหลาสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆคนจ้ะอยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆและแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้ะแต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจพ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวทีหนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวทีจากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอดแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ กับเด็กหญิงคนนี้ครับ ในระยะแปดเดือนเศษๆจากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม และรางวัลลูกทุ่งขวัญใจมหาชน จากผมชาลิอวอร์ดเสียงปรบมือต้อนรับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เด็กตาดำๆก่อนพุทธมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มี ใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บทุนก่อสร้างอยากนำเสียงไทยที่ จำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง ความฝัน จมอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล หากมันเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ยืนงงพ่อหัวหน้าวงหรือพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆที่เรียนร้องเรียนร้องหมอลำคิดว่าลางเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
ยี่สิบห้าล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ หอบฝันมาหลังฮ้าน จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากไว้เป็นใจทุกท่านครับ
จมอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล หากมันเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ยืนงงพ่อหัวหน้าวงและพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาบ่ลำขอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำ บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนร้องของลำเพิ่นว่าลำเทื่อนี้ เอฟ ซี นำเขา ลงทางลงทางให้คอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง หาน หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ คงยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ไปกันต่อกัน